อยู่ในห้องเก่าๆมองรูปเก่าๆเห็น
ก็จะมาแจกวิธีปลดแบน TX แล้วก็ NCBT ต่างๆ หรือว่า GhostX ไม่ก็ Data นะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นของ TX นะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำของทุกกันโปรนะให้เราเข้าไปที่ดิสที่โดนแบนนะครับ แล้วเราก็กดที่ฟันเฟืองแล้วก็ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราหา FiveM แล้วเราก็เอาออกนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการออกจากบัญชีนะครับ ใน Steam เหมือนกันนะครับ เราจะเปลี่ยนกด Change ก็ได้นะจากนี้ก็ให้เราทำการปิดดิส Steam ให้หมดเลยนะ วิธีที่2นะครับก็ให้เรากดบน Windows แล้วก็มาตรงรูปหน้าคนตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Microsoft นะสำหรับคนที่มีอีเมลแล้วก็ล็อกอินของ Microsoft นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ บางคนอาจจะไม่เป็นเหมือนผมนะครับ มันอาจจะให้แบบ sign in sign out อะไรต่างๆนะ เราก็ทำไปนะครับ ให้มาตรงที่อีเมล แล้วก็เอาอีเมลออกด้วยนะครับ ปุ่ม Windows R พร้อมกันนะครับ เขียน App Data นะ หลังจาก App Data ให้เราเข้ามาตรง เราก็จะเจอ Digital นะ เราก็ลบไปเลยสำหรับใครที่อยากปลดฟรี ลองเปลี่ยนดิสเปลี่ยน Steam แล้วก็ Rockstar ใหม่ดูนะครับว่าปลดออกหรือเปล่า ปลดไม่ออกไม่ต้องตกใจนะทีนี้ผมก็จะมีตัวปลดมาช่วยนะครับ หลังจากที่เราได้โปรแกรมหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถเข้าไปโหลดได้ในดิสเลยนะ ตรงนี้ก็ให้เราใส่คีย์เราไปนะ พอใส่คีย์เสร็จเราก็กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด unlink Rockstar ก็ได้นะสำหรับคนที่ลองปลดฟรีไปแล้วปลดไม่ออกก็กด unlink Rockstar ไปนะครับ ก็กดตรงนี้แค่รอบเดียวนะครับเดี๋ยวเราได้ยินเสียงตืดก็คือ bypass เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ลองปลดฟรีไปอย่าลืมทำ step เดิมนะครับ เอา FiveM ออกจากดิสเก่าแล้ว change account ของ Steam ด้วยนะทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับ เลือกเป็น TX นะ พอได้ยินเสียงตืดสองตืดอย่างนี้ก็คือปลดเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็ให้เราทำการเข้าดิส Steam Rockstar ใหม่หมดเลยนะครับ
เธอมาทำให้ฉันได้ยืนตรงนี้ เธอรู้ทั้งรู้ฉันไม่ใช่
โดนแบน TX ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาหรืออยากสอบถามต่างๆ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมไล่ตอบสำหรับใครที่สนใจลิงก์ใต้ bio เลยครับขอบคุณมากครับ